คือมันมีอาการที่เอ่อเราเป็นคนที่ผิวหนังศีรษะแห้งแล้วก็ลอกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันเสียบุคลิกในเวลาที่ไปทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีการที่แบบ ต้องจับศีรษะอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อเรื่องการ ใช้แชมพูหรือว่าการไปต่างประเทศเนี่ยผิวหนังแห้งแบบแห้งกลับมาคือเหมือนจับไม่ได้เลยอะค่ะ มันเจ็บไปหมดแล้วก็ สุดท้ายก็เลยลองใช้ตัวเซรั่มนี้มามันก็ใช้ใช้เวลาประมาณ ก็เกือบสองเดือนนะคะ แต่จากนั้นก็จะไม่เคยเป็นอีกเลย ไม่เคยต้องกลับไปใช้แชมพูยาอีกก็ใช้เฉพาะตัวเซรั่มเนี่ยค่ะเรื่อยๆ ได้เริ่มลองใช้ ชื่อตัวว่า ไทยเฮิร์บแฮร์เซรั่มนะคะ เป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาเป็นเรื่องผิวหนังที่ผิวหนังศีรษะค่ะ ที่มีปัญหามานานมาก แล้วก็ไปรักษาจริงๆไปรักษาถึงต่างประเทศเลย ตัว Hair Serum เนี่ยเราได้ใช้ครั้งแรกรู้สึกว่า มันไม่หอมนะมันรู้สึกว่ามันใช้ลำบากจัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยาเดียวที่ใช้แล้วทำให้กลับมาใช้แชมพูทั่วไปได้แชมพูอะไรก็ได้ ซึ่งไม่ได้ใช้แชมพูที่ไม่ใช่แชมพูยามานานเกือบเกือบสิบปีอะค่ะ ใช่ พูดถึงสมุนไพรเนี่ยตอนแรกไม่ค่อยได้ใกล้ชิดเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นจากการใช้ยาหรือว่าการทำทรีทเมนท์ที่เป็นยาแผนปัจจุบันมากกว่า แล้วก็เพิ่งได้เข้ามาเริ่มใช้สมุนไพรจริงๆเนี่ยประมาณสามปีหลังที่ได้ใช้ ได้ใช้ทั้งการทำทรีทเมนต์แล้วก็การ เป็นยาที่รับประทานเข้าไปอะค่ะ ก็เลยได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันมีความต่าง ความต่างในในเชิงว่าถ้าเรารักษาเนี่ยการหายขาดเนี่ยสมุนไพรเนี่ยชัดเจนกว่า แต่ในเรื่องเวลาก็อาจจะจริงยาแผนปัจจุบันเราใช้เวลาแป๊บเดียวในการรักษา แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาเหมือนกลับมาเป็นโรคนั้นอีกเป็นซ้ำอีกหรือเป็นอาจจะเป็นมากกว่าเดิมอีกเนี่ย รู้จักไทยเฮิร์บคลินิกได้ยังไงนะคะ เพราะว่ามีรุ่นพี่เนี่ยแนะนำมาว่ามีไทยเฮิร์บคลินิกเป็นคลินิกสมุนไพรที่อยากให้ลองลองไปใช้ผลิตภัณฑ์ดู ก็เลยได้เริ่มใช้ตัวเซรั่มก่อน ซึ่งตอนแรกก็รู้สึกว่าพอใจ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ติดบ้านมานานเกือบสองปีอะค่ะ ก็ซื้อไว้ตลอดเลย แล้วก็ใช้อยู่เรื่อยๆอะค่ะ